สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะเคลียร์คัดชัดเจนค่ะ กับดิฉันนันทิยาจิตตโสภาวดีนะคะ โรคหลอดเลือดสมองหรือว่าสโตรกเนี่ยเป็นต้นเหตุที่ทำให้ผู้คนเสียชีวิตอันดับต้นๆของโลกเลยทีเดียวนะคะ ถือว่าเป็นโรคที่มีความน่ากังวลเป็นอย่างมากเลยทีเดียว โรคนี้เป็นภัยเงียบค่ะ และเราจะละเลยกับเรื่องนี้ไม่ได้เลยนะคะ เป็นภัยเงียบที่สามารถที่จะฆ่าผู้คนชีวิต ฆ่าชีวิตของผู้คนไปอย่างมากมาย หรือบางคนอาจจะไม่เสียชีวิต แต่ว่าอาจจะรับผลกระทบไปตลอดทั้งชีวิตกลายเป็นผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตกันไปตลอดทั้งชีวิตเลยก็ได้นะคะ อย่างนี้เองเนี่ยมีคนใกล้ตัวที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองอยู่หลายคน จึงรู้สึกว่าโรคนี้ใกล้ตัวมากๆ แล้วก็แอบกังวลเหมือนกันนะคะว่าโอกาสที่ตัวเองก็อาจจะเป็นโรคหลอดเลือดสมองก็อาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกันต้อนรับวันโรคหลอดเลือดสมองโลกทุกวันที่ 29 ตุลาคมของทุกปี วันนี้เราจะมาพูดคุยตระหนักรู้ถึงเรื่องนี้กันค่ะ และหาวิธีการในการป้องกันกันนะคะ พูดคุยกันกับอาจารย์นายแพทย์พงษ์พัฒน์วรสายันค่ะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคหลอดเลือดสมองศูนย์ความเป็นเลือดทางการแพทย์ด้านโรคหลอดเลือดสมองแห่งโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยสวัสดีคุณหมอนะคะ
ครับสวัสดีครับคุณหญิงครับครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
คุณหมอคะโรคหลอดเลือดสมองมันน่ากลัวขนาดไหนอยากให้คุณหมอเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
ก็ น่ากลัวในแง่ของอุบัติการณ์การเกิดโรคนี่ก็เยอะขึ้นแล้วนะครับในปัจจุบันเนี่ยถ้าเทียบกับเมื่อประมาณสัก20 ปีก่อนเนี่ยนะครับ คน6คนเนี่ยก็จะมีในชีวิตของคน6คนเนี่ยจะมีโอกาสเป็นโรคหลอดเลือดสมอง1คน
อันนั้นคือ 20 ปีที่แล้ว
20 ปีที่แล้วนะครับปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ข้อมูลหลังสุดเนี่ยประมาณสัก4คนในชีวิตของคน4คนเนี่ยจะมี1คนที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองครับ
แล้วมันสถิติของมันนะคะมันนอกจากเรื่องของคนเป็นมากยิ่งขึ้นแล้วเนี่ยเรื่องของอายุเรื่องของวัยมันมีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
ครับโดยแนวโน้มก็อาจจะเป็นในอายุคนที่น้อยลง นะครับเราเจอในคนที่อายุลงน้อยน้อยลงแล้วก็ ส่วนหนึ่งในอย่างประเทศไทยเองเนี่ยก็การใช้ชีวิตการรับประทานอาหารการดูแลสุขภาพการออกกำลังกายก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปอาหารอาจจะเปลี่ยนแปลงออกไปทางฝั่งตะวันตกมากขึ้นการออกกำลังกายอาจจะน้อยลงชีวิตการทำงานอาจจะยุ่งยากมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนประกอบที่อาจจะเป็นความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดสมองได้เยอะขึ้น
ค่ะ คนเป็นเยอะขึ้นอายุก็น้อยลงไปเรื่อยๆปัจจัยหลักๆเนี่ยอย่างที่คุณหมอบอกเมื่อสักครู่ว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของพฤติกรรมการใช้ชีวิตอย่างเดียวหรือเปล่าคะคุณหมอ
ก็ปัจจัยเนี่ยก็อาจจะแบ่งเป็น2ปัจจัยหลักๆครับปัจจัยหนึ่งก็คือปัจจัยที่เราอาจจะไปแก้ไขทำอะไรกับมันไม่ได้นะครับอย่างเช่นอายุที่มากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับกรรมพันธุ์หรือพันธุกรรมที่เราได้มาจากพ่อจากแม่เรานะครับ เรื่องเพศนะครับก็จะเป็นปัจจัยเสี่ยงเพศชายก็จะมีความเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดสมองได้มากกว่าเพศหญิงนะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่เราอาจจะแก้ไขหรือไปปรับเปลี่ยนอะไรมันไม่ได้มากเท่าไหร่ณปัจจุบันนะครับส่วนปัจจัยที่เราสามารถควบคุมมันได้ดูแลมันได้ดีขึ้นนะครับก็อย่างเช่นการที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงนะครับเราดูแลได้ดีนะครับการเป็นโรคเบาหวานนะครับโรคไขมันในเลือดสูงนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
โรคอ้วนนะครับการสูบบุหรี่นะครับการไม่ออกกำลังกายนะครับการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปริมาณที่เยอะหน่อยนึงนะครับเหล่านี้เป็นความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดสมองครับ
ค่ะ ท่านถึงจะพูดอย่างนี้ถูกไหมคะว่าคนที่ปัจจุบันเนี้ยเป็นความดันเป็นเบาหวานแล้วก็เป็นไขมันซึ่งส่วนใหญ่จะมาเป็นแพ็กเกจใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ครับ
แสดงว่าคนเหล่านี้มีความเสี่ยงในการที่จะเกิดโรคหลอดเลือดสมองได้ด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ค่ะมีความเสี่ยงเนี่ยมันเสี่ยงมากขนาดไหนยังไงมันมีกี่เปอร์เซ็นต์มันสามารถบอกได้ไหมคะ
จริงๆมันอาจจะบอกไม่ได้ขนาดนั้นเพียงแต่ว่า ถ้าเราเก็บข้อมูลของเอาเป็นว่าโรคหลอดเลือดสมองโดยภาพรวมก่อนเราเจอคนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงประมาณสัก
โอ
70-80% ของโรคหลอดเลือดสมอง
้ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เจอคนที่เป็นเบาหวานประมาณสัก 15-20% นะครับ
อืม
โรคไขมันในเลือดสูงเนี่ยตัวเลขอาจจะไม่ได้ชัดเจนแต่ผมเข้าใจว่าน่าจะเกิน 50% ขึ้นไป นะครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าหากว่าใครมีโรคประจำตัวเหล่านี้อยู่ซึ่งส่วนใหญ่น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพฤติกรรมการใช้ชีวิตด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะก็น่าจะต้องระมัดระวังหรือว่าใส่ใจกับเรื่องนี้เป็นพิเศษเลย
ใช่ครับเพื่อจะป้องกันไม่ให้เป็นโรคหลอดเลือดสมองครับ
ค่ะ เดี๋ยวแนวทางป้องกันเราคุยกันนะคะคุณหมอทีนี้อาการหรือว่าลักษณะของโรคหลอดเลือดสมองมันมีลักษณะอาการเป็นยังไงคะหรือว่า สิ่งที่มันจะส่งผลกระทบต่อร่างกายของเราจะเป็นยังไงบ้าง
ครับโรคหลอดเลือดสมองนี่ก็คือเป็นความผิดปกติของการไหลเวียนของเลือดนะครับในการที่ไปเลี้ยงสมองนะครับมีได้ทั้ง
ค่ะ
สมองขาดเลือดหรือเลือดออก
ค่ะ
นะครับก็หรือพูดง่ายๆว่าเป็นตีบกับแตกก็ได้ครับเป็นหลอดเลือดตีบหลอดเลือดสมองตีบหรือโรคสมองขาดเลือดหรือ
อืม ค่ะ
ภาวะเลือดออกในสมอง นะครับซึ่งทั้งสองอย่างเนี่ยจะให้อาการคล้ายๆกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คืออาจจะมีอาการอ่อนแรงเป็นซีกนะครับปากเบี้ยวพูดไม่ชัด นะครับ
อืม
เป็นขึ้นมาทันทีทันใด
ค่ะ
นะครับหรือเป็นเฉียบขึ้นมาอย่างเฉียบพลัน
ค่ะ
นะครับอันนี้จะเป็นอาการที่พบได้บ่อยครับ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าจะเป็นแบบลักษณะตีบหรือแตกเนี่ยอันนี้มันก็แล้วแต่ที่ต้องมีการไปตรวจสอบทีหลังใช่ไหมคะแต่ลักษณะอาการคือถ้า
ใช่ครับ
มันวิกฤตแล้วเนี่ยอาการก็จะที่คุณหมอบอกว่าอ่อนแรงปากเบี้ยวแล้วก็พูดไม่ชัด
ครับ ใช่ครับ
มันจะมีสัญญาณอะไรมาก่อนหน้านี้ให้เรารู้ตัวไหมคะว่าเอ๊ะถ้ามันมีอาการลักษณะแบบนี้แปลว่าฉันมีความเสี่ยงแล้วไปหาหมอเอาไว้ก่อนดีกว่าเพื่อป้องกัน
จริงๆจะเรียกว่าเป็นอาการเตือนก็อาจจะไม่ได้ถูกต้องซะทั้งหมดครับอย่างเช่นผมยกตัวอย่างว่าบางทีโรคหลอดเลือดสมองที่เป็นกลุ่มที่เป็นสมองขาดเลือดเนี่ยบางทีมีอาการแค่ชั่วคราวแล้วหายไป
ค่ะ อืม
เขาเรียกว่าเป็น โรคสมองขาดเลือดชั่วคราว
ค่ะ
ให้นึกภาพก็คือเหมือนหลอดเลือดมันถูก ลิ่มเลือดไปอุดตันแล้วก็ มันก็เป็นความโชคดีหรือร่างกายเรามีกระบวนการบางอย่างที่ไปกำจัดลิ่มเลือดนั้นแล้วก็หลอดเลือดก็กลับมาเปิดได้ปกติเพราะฉะนั้นคนไข้ก็จะมีอาการอย่างเช่นอ่อนแรงไปซีกนึงพูดไม่ชัดแล้วก็เป็นสัก5นาที10นาทีแล้วก็อาการก็หายไป
อ๋อ
ครับ
แล้วถ้ามีอาการแบบนี้เนี่ยเราควรจะไปหาหมอเลยไหมคะว่าโอกาสในการที่เราจะเกิดอาการที่มากกว่านี้จะมีโอกาสเกิดขึ้นหรือเปล่าอะค่ะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้ที่มีลักษณะแบบนี้ควรจะรีบไปพบแพทย์ครับ
อืม
เพราะว่าต้องบอกว่าก็เราโชคดีแล้วเราต้องมาหาหมอเพื่อจะตรวจประเมินเพิ่มเติมว่าสาเหตุของสิ่งนี้คืออะไรนะครับเพื่อจะป้องกันไม่ให้เราเกิดซ้ำครั้งที่สองซึ่งเราบอกไม่ได้หรอกว่าครั้งที่สองที่เราเกิดเนี่ยมันอาจจะไม่หายก็ได้
อืมคุณหมอย้ำอีกทีได้ไหมคะว่าอาการที่เป็นสัญญาณที่ควรจะต้องไปหาเนี่ยมีอะไรบ้าง
นะครับ นะครับอย่างเช่นมีอ่อนแรง
ค่ะ
นะครับเป็นซีกนะครับ
ค่ะ
พูดไม่ชัด
ค่ะ
ปากเบี้ยว
ค่ะ
นะครับซึ่งอาการตรงนี้พบได้ประมาณสัก 60-70% ของอาการของโรคหลอดเลือดสมองจริงๆจะมีอาการอื่นๆอีกอย่างเช่น การมองเห็นผิดปกติไป
อื
เห็นภาพซ้อนเดินเซ
ม ค่ะ
หรือว่า เวียนหัวบ้านหมุนซึ่งถ้าเป็นขึ้นมาทันทีทันใด
อืม ค่ะ
ก็จะทำให้เรานึกถึงโรคหลอดเลือดสมองมากๆครับ
อย่างอาการเวียนหัวบ้านหมุนเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้แบบ บ่อยพอเริ่มหนิงอายุเยอะหนิงก็มีเหมือนกันนะคุณหมอแต่อย่างเงี้ยเราจะแบบพอเรามีอาการบ้านหมุนปุ๊บเนี่ยเราต้องไปหาหมอทันทีเลยไหมคะหรือว่ามันควรจะต้องมีอะไรที่ เป็นปัจจัยเพิ่มเติมให้เรา กังวลมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับเรื่องโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยค่ะ
แนะนำว่าไปหาคุณหมอก่อนแล้วกันครับเพราะว่าจริงๆมันก็อาจจะแบ่งเป็น2กลุ่มโรคใหญ่ๆสำหรับเวียนหัวบ้านหมุนหรือเวียนศีรษะบ้านหมุนโรคกลุ่มหนึ่งก็เป็นโรคของในสมองเองโรคอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นโรคของหู
อืม อืม
นะครับซึ่งก็ทั้งสองกลุ่มโรคก็ต้องการการตรวจวินิจฉัยทั้งคู่
ค่ะ
เหมือนกันครับและต้องการการรักษาครับ
ค่ะ ค่ะอย่างกรณีของคนที่พอรู้สึกถึงสัญญาณแล้วไปหาคุณหมอรวดเร็วเนี่ย วิธีการในการที่จะดูแลรักษามันจะรักษายังไงแล้วรวมถึงมันจะ ป้องกันความ ความเสียหายกับร่างกายของเราได้มากแค่ไหนคะ
ครับก็ อย่างที่เราอาจจะเคยได้ยินกันพูดไม่ออกปากตกยกไม่ขึ้นอันนี้เป็นแคมเปญที่เราอาจจะเคยได้ยินกันก่อนหน้านี้นะครับก็ให้รีบไปโรงพยาบาล
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยมีการรักษานะครับปกติต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนโรคหลอดเลือดสมองมันเป็นตีบกับแตกอย่างที่ว่า
ค่ะ
นะครับ การวินิจฉัยแยกโรคเนี่ยเราใช้เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์
ค่ะ
นะครับหรือเราอาจจะเคยได้ยินในชื่อที่เราว่า CT scan
ค่ะ
นะครับเพื่อเอ็กซเรย์สมองดูว่าเป็นในลักษณะขาดเลือดหรือเป็นในลักษณะของเลือดออก เมื่อได้การวินิจฉัยแล้วเนี่ย นะครับการรักษาก็จะต่างกัน
อืม
นะครับถ้าเป็นลักษณะที่เป็นขาดเลือดเนี่ยถ้ามาเร็วเนี่ยปัจจุบันเราก็อาจจะพิจารณาให้ยาละลายลิ่มเลือดนะครับซึ่งถ้าพามาเร็วภายใน4 ชั่วโมงครึ่ง
ค่ะ
หลังจากเริ่มมีอาการ
ค่ะ
ก็เป็นข้อบ่งชี้ในการพิจารณาให้ยาได้
อืมค่ะ
นะครับ ซึ่ง ก็นึกภาพง่ายๆก็คือหลอดเลือดมีลิ่มเลือดมาอุดตันเราให้ยาเป็นละลายลิ่มเลือดนั้นเพื่อจะให้เลือดกลับไป
ค่ะ อ่ะมัน ก็เรียกก็วิ่งได้อื
นะครับ
มค่ะ
อีกวิธีการหนึ่งก็คือเราใช้ขดลวดไปดึงลิ่มเลือดที่อยู่ในหลอดเลือดใหญ่ๆออกมานะครับคล้ายๆกับเราอาจจะเคยได้ยินว่า
ค่ะ
คนไข้เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจแล้วเราไปทำใส่ขดลวดคือในหลอดเลือดสมองเองเราอาจจะไม่ได้ไปใส่ขดเลือด ถ่างหลอดเลือดไว้แต่ว่าเราไปดึงลิ่มเลือดออกมานะครับกลุ่มนี้ก็เป็นในลักษณะเดียวกันก็คือทำให้เลือดไหลกลับไปเลี้ยงส่วนที่มันขาดเลือดได้อันนี้เราสามารถทำได้ภายใน24ชั่วโมง
อื
ครับ
มคือถ้าเริ่มมีอาการก็ถ้าไปหาคุณหมอไวเท่าไหร่ก็จะยิ่งดีเท่านั้น
ใช่ครับ
แต่ถ้าในกรณีที่แบบ แตก มีอาการเส้นเลือดแตกแล้วเนี่ยมันเกิดอาการที่คุณหมอบอกว่าปากเบี้ยวแล้วอ่อนแรงแล้วอาการแย่มากๆแล้วเนี่ยโอกาสในการที่จะรักษาหรือว่าฟื้นกลับคืนมาได้มันจะเป็นยังไงคะ
ครับก็สำหรับเรื่องแตกเองเนี่ยก็แนะนำให้รีบไปเร็วเหมือนกันนะครับเพราะสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือว่าเราประเมินว่าคนไข้มีภาวะหรือความเสี่ยงอะไรที่ทำให้เลือดออกง่ายหรือเปล่านะครับแล้วก็ถ้าคนไข้มีความดันโลหิตสูงก็จะยิ่งทำให้ก้อนเลือดมันขยายขนาดและเกิดความเสียหายกับเนื้อสมองเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นก็จะต้องดู2เรื่องก็คือว่ามีภาวะทำให้เลือดออกง่ายนะครับเราแก้ไขได้ไหมกับอาจจะต้องค่อยๆลดความดันเพื่อจะลดก้อนขนาดก้อนเลือดไม่ให้ขนาดก้อนเลือดมันขยายใหญ่ขึ้น
ค่ะ อืม
นะครับถ้าเป็นมากก็อาจจะต้องพิจารณาเรื่องการผ่าตัดครับ
มีระยะอันตรายไหมคะว่าถ้าเจอว่ามีอาการแล้วเราไปหาคุณหมอช้ากว่ากี่ชั่วโมงเนี่ยโอกาสที่เขาจะไม่สามารถจะฟื้นกลับคืนมาได้เนี่ยประมาณอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆแล้วอาจจะไม่มีตัวเลขได้ขนาดนั้นเพียงแต่ว่าให้นึกภาพง่ายๆครับ
ค่ะ
เนื้อสมองมันจะตายไปเรื่อยๆ
อ
นะคืรับอย่าง
ม
เราอาจจะเคยได้ยินกันสมัยก่อนว่า time is brain นะครับเวลาสมองขาดเลือดเนื้อสมองก็ตายไปเรื่อยๆอาจจะบอกว่า4ล้านเซลล์ต่อ1นาทีอะไรเงี้ยนะครับก็
อืม
ทั้งเลือดออกแล้วก็ทั้งขาดเลือดเป็นในลักษณะคล้ายๆกันครับเพราะฉะนั้นไปเร็วที่สุดดีที่สุดครับ
อาการของคนที่หลอดเลือดในสมองแตกเนี่ย ที่มันจะออกมาจากภายนอกมันจะทำให้คนข้างๆได้สังเกตเห็นบ้างไหมคะว่าตอนนี้เขาเริ่มมีอาการแล้วเราควรจะต้องแบบรีบพาไปหาคุณหมออย่างเร็วที่สุดอะค่ะ
อันนี้ก็อาจจะก็ผมคิดว่าอันดับแรกก็พูดก็คล้ายๆกันอย่างที่ว่าก็คืออ่อนแรงครึ่งซีกนะครับอ่อนแรงปากเบี้ยวพูดไม่ชัดหรือเขาบ่นว่าปวดหัว
อ๋อ อ๋อ อืมค่ะ
นะครับ แล้วก็ซึมลงเรื่อยๆอาจจะเป็นอาการที่ต้องรีบพาไป
คือถ้าเขารู้บอกว่าเขาไม่มีแรงอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะสันนิษฐานได้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะทีนี้พอเข้าไปอยู่ในมือหมอปุ๊บเนี่ยเข้าสู่กระบวนการในการรักษา
ครับ ใช่ครับ
การโอกาสในการเสียชีวิตหรือว่าการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือว่าการฟื้นกลับคืนมาเนี่ยมันจะสัดส่วนเป็นยังไงคะ
ครับตัวเลขปัจจุบันเนี่ยคร่าวๆก็คือประมาณสัก 60% ของคนไข้ที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองนะครับก็จะมีเสียชีวิตหรือทุพพลภาพรุนแรง นะครับ ในแง่ของตีบกับแตกเนี่ยกลุ่มที่เป็นภาวะเลือดออกในสมองหรือแตกเนี่ยก็จะมีโอกาสเสียชีวิตสูงกว่ากลุ่มที่เป็นสมองขาดเลือด
ค่ะ
ครับผม
ค่ะปัจจัยอะไรที่ทำให้บุคคลคนนั้นเสียชีวิตคะ
ก็ อันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็คืออายุ
อืมค่ะ
นะครับ ขนาดก้อนเลือด
ค่ะ
นะครับโรคประจำตัว
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นปัจจัยหลักๆที่ทำให้เกิดครับ
ค่ะแล้วอย่างคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยมันจะหรือว่าแม้แต่คนที่สามารถที่จะฟื้นฟูกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติเนี่ยสัดส่วนเป็นยังไงคะ
ประมาณสัก 40% นะครับอย่างเมื่อกี้บอกว่า 60% เนี่ยก็คือรุนแรงก็คืออาจจะเสียชีวิตหรือว่าไม่สามารถกลับไปทำงานได้ตามปกติอีก 40% เนี่ยจะสามารถฟื้นฟูให้ใกล้เคียงปกติ
อืม
หรือกลับไปทำงานได้
ค่ะ
นะครับ
กลุ่มที่เป็น 40% เนี่ยหมายความว่าแบบไปหาคุณหมอไวหรืออาการไม่มากหรืออายุยังน้อยอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอปัจจัยอะไร
ผมคิดว่าก็ทุกๆปัจจัยเลยครับก็คือ
ค่ะ
หนึ่งก็คือเขาได้รับการรักษาที่เร็วทันท่วงที
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
สองก็คืออาจจะเป็นต้นทุนเดิมของเขาที่เขาอาจจะอายุไม่เยอะมากเท่าไหร่โรคประจำตัวดูแลได้ดีระดับหนึ่ง นะครับแล้วก็หลังเป็นโรคแล้วเขาก็ได้รับการฟื้นฟูที่เหมาะสมครับ
ที่ในแนวทางในการฟื้นฟูค่ะคุณหมอนอกจากจะอยู่ภายใต้การดูแลรักษาของคุณหมอกินยาหรือว่าการผ่าตัดอะไรก็ตามเนี่ย ความเสียหายที่เกิดขึ้นก่อนละกันนะคะว่า อาการของเขาหลังจากที่เขารอดพ้นช่วงวิกฤตตรงนั้นมาได้แล้วเนี่ยมันจะเกิดความผิดปกติอะไรกับร่างกายได้บ้างคะ
ก็ได้เยอะเลยครับก็ถ้าช่วงที่เป็นใหม่ๆก็จะอย่างที่เราให้ฟังไปแล้วก็คือมีอาการอ่อนแรงพูดไม่ชัดปากเบี้ยวอาจจะมีปัญหาเรื่องการกลืน นะครับ
อืมค่ะ
ซึ่งอาจจะเป็นช่วงแรกๆเยอะก็อาจจะมีทำให้เกิดการสำลักเกิดการปอดอักเสบได้ในช่วงนี้ก็อาจจะต้องดูแลใกล้ชิด
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ปกติกายภาพบำบัดการทำกายภาพบำบัดฟื้นฟูเนี่ยเราจะทำในช่วงแรกๆนะครับเริ่มต้นนะครับเพื่อจะฟื้นฟูให้ได้เยอะที่สุดนะครับช่วงที่การฟื้นฟูดีเนี่ยจะอยู่ในช่วงประมาณ เริ่มเป็นจนถึงประมาณ6เดือนแรก
อื
นะครับช่วงนี้จะฟื้นฟูได้ดีคนจะกลับมาได้เยอะก็จะเป็นช่วงนี้นะครับร่วมกับท่าฝึกได้ดีด้วย
ม ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ อันที่2ก็คืออย่างที่ คุณหนิงบอกไปว่ารับประทานยานะครับดูแลโรคประจำตัวทั้งหลายเพื่อป้องกันไม่ให้เป็นโรคหลอดเลือดสมองซ้ำครับ
อืม หนิงคนใกล้ตัวที่หนิงเล่าให้ฟังว่าเป็นเนี่ยเขาจะมีอาการทางเรื่องของการเคลื่อนไหวด้วยแล้วก็เรื่องของการพูดด้วยบางคนนี่ก็คือเหมือนกับต้องเริ่มกลับไปเรียนเรื่องการพูดใหม่เลยเนี่ย
ครับ
คนที่เป็นหลอดเลือดสมองจะเป็นแบบนั้นกันทุกคนไหมคะ
ขึ้นกับว่า สมองขาดเลือดหรือเลือดออกในสมองน่ะอยู่ตำแหน่งไหนของสมองครับเพราะสมองมีตำแหน่งที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องภาษาควบคุมเกี่ยวกับเรื่องการพูดหรือควบคุมเกี่ยวกับ
อืม อืม
การทำงานประสาทสั่งการหรือแม้แต่การมองเห็นครับ
อืม โอ้ค่ะการถ้าการมองเห็นก็หมายความว่าโอกาสในการที่จะเกิดความเสียหายมองไม่เห็นก็มีเหมือนกัน
ใช่ครับ
กระบวนการในการที่จะกายภาพและฟื้นฟูเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วใช้เวลาประมาณกี่เดือนคะคุณหมอกว่าจะกลับมาเป็นปกติเนี่ยค่ะ
จริงๆเราก็เน้นเยอะๆในช่วงแรกอย่างที่เรียนให้ฟังนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเรามองกันยาวๆก็คือเราทำกันไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็คือเหมือนกับเพราะว่า คนไข้ที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองเนี่ย ในช่วงหลังเนี่ยอาจจะมีภาวะเกร็งหรืออะไรที่เกิดร่วมด้วยได้นะครับการฟื้นฟูก็เพื่อป้องกันไม่ให้เป็นโรคหลอดเลือดสมองแล้วช่วยให้ภาวะแทรกซ้อนหรืออาการเกร็งที่เกิดตามหลังขึ้นมาเนี่ยมันจะลดน้อยลงไปด้วย
อืม
นะครับซึ่งถ้าสิ่งที่ทำได้ก็คือทำไปเรื่อยๆนะครับ
อืมจนกว่าอาการจะกลับมาดีขึ้นเขาจะกลับมาใช้ชีวิตแบบ
ครับ
ปกติ100%เลยไหมคะคุณหมอ
ก็ในต้องบอกว่าในชีวิตการเป็นแพทย์ในดูคนไข้โรคหลอดเลือดสมองนี่ก็คือเจอทั้งที่คนที่กลับมาได้ปกติ 100% นะครับบางคนอาจจะกลับไม่ปกติก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตหรือทำงานได้
อืม อืมค่ะเขาต้องกินยาไปตลอดชีวิตเลยไหมคะ
นะครับ
<laughs> หรือต้องรักษาคงแบบนี้ไปเรื่อยๆจนตลอดชีวิตหรือว่าโอกาสในการที่จะกลับมาเป็นซ้ำมีอีกไหมคะ
โอเคก็ตอบคำถามแรกก่อนนะครับกินยาไปก็
ค่ะ
สิ่งที่ผมมักจะพูดกับคนไข้ก็คือกินยาไปเรื่อยๆถ้าไม่มีผลข้างเคียงจากยาครับ
อืมซึ่งอันนี้คุณหมอจะเป็นผู้ประเมินใช่ไหมคะกับเรื่องของผลข้างเคียง
นะครับ ครับผม ครับ
ค่ะ
แล้วก็
โอกาสกลับมาเป็นซ้ำ
โอกาสกลับมาเป็นซ้ำมีครับก็ขึ้นกับว่าเราจริงๆแล้วพอเราเป็นโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยโอกาสจะกลับมาเป็นซ้ำจะเยอะมากๆในช่วงแรกหลังจากเราเป็นใหม่ๆนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่สำคัญมากๆนะครับแล้วก็
ค่ะ
โอกาสกลับมาเป็นซ้ำ
ค่ะ
ก็จะขึ้นกับเราดูแลความปัจจัยโรคความเสี่ยงทั้งหลายดีมากน้อยขนาดไหน
อืมค่ะ
นะครับ รวมทั้งอาหารและก็การออกกำลังกายครับ
ถ้างั้นเราไปที่มุมของการป้องกันดีกว่าซึ่งอันนี้น่าจะสำคัญที่สุดนะคะคุณหมอเราคุยเรื่องของตัวสาเหตุของโรคแล้วแล้วก็ตัวโรคแล้วมันมีความน่ากลัวมากแล้วมีโอกาสเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นแนวทางในการป้องกันและก็ 29 ตุลาคมนี้วันโรคหลอดเลือดสมองโลกหรือวันอัมพาตโลกเราเน้นหนักไปที่เรื่องอะไรเป็นพิเศษคะ
ก็ เราเน้นหนักไปที่การป้องกันครับเราอยากให้ทุกคนรับรู้ว่าโรคนี้เป็นโรคที่น่ากลัวทำให้เกิดภาวะทุพพลภาพแล้วก็เสียชีวิตเยอะมากนะครับเราไม่อยากพูดง่ายๆเราไม่อยากให้ใครเป็นเราไม่อยากให้มีคนไข้มาหาเรา นะครับ
ค่ะ
เราก็เลยจะเน้นว่าเราอยากจะให้ทุกคนรับรู้แม้จริงๆต้องบอกว่าอย่างที่ศูนย์โรคหลอดเลือดสมองเองของโรงพยาบาลจุฬาเนี่ยเราก็ให้ออกไปสอนทั้งโรงเรียนประถมหรือว่า นะครับเพื่อให้คนในบ้านรู้ให้เด็กๆเขารู้เลยครับว่า
ตั้งแต่เด็กๆเลยอ๋อค่ะ
โรคหลอดเลือดสมองเป็นอย่างนี้
อืม
นะครับเขาจะได้เริ่มดูแลทั้งคนในบ้านดูแลทั้งตัวเองหรือแม้ว่าถ้าคนในบ้านเป็น
ค่ะ ค่ะ
ก็จะได้รู้ว่าจะต้องปฏิบัติตัวยังไงหรือต้องรีบไปโรงพยาบาลยังไง
อืมค่ะ
นะครับ
ถ้างั้นให้คุณหมอให้คำแนะนำเลยหน่อยได้ไหมคะว่าเราควรจะต้องปฏิบัติตัวยังไงเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่จะเกิดโรคหลอดเลือดสมองค่ะ
โอเค ก็อันดับแรกก็คงต้องคิดง่ายๆก่อนก็ทุกคนก็จะกลัวว่าเอ๊ะเราเป็นโรคหลอดเลือดสมองหรือเปล่าเราควรจะไปตรวจเมื่อไหร่ดี
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้จริงๆก็อาจจะไม่มีตัวเลขชัดๆผมคิดว่าเราอาจจะดูกันง่ายๆก่อนว่าในครอบครัวเรามีใครที่เป็นโรคที่เป็นเอาอันดับแรกก็คือมีใครเป็นโรคหลอดเลือดสมองหรือเปล่า
อืม ค่ะ
ถ้ามีก็หมายความว่าอาจจะตอบได้เลยว่าเราก็จะมีความเสี่ยง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อันที่สองก็คือมีโรคที่เป็นความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดสมองหรือเปล่าอย่างเช่นในครอบครัวเรามีใครเป็นเบาหวานความดัน
อื
ไขมัน
ม
นะครับ
ค่ะ
หรือว่าเป็นอยู่แล้ว
ค่ะ
อันนี้ก็มีแน่ๆ
ครบเลยค่ะ
<laughs> นะครับ รวมทั้งสูบบุหรี่ด้วยนะครับ
อ๋อค่ะอันนี้ข้ามไปนะคะ
นะครับ สูบบุหรี่ไม่ออกกำลังกายครับผม
อืม
ก็ เมื่อเป็นเหล่านี้แล้วนะครับก็เราค่อยๆมาดูไล่ทีละ step นะครับแล้วก็อาจจะมีไปตรวจสุขภาพ
อืม
ตรวจสุขภาพนี่ก็คืออาจจะตรวจความดันโลหิตว่าเป็นยังไง
ค่ะ
นะครับอาจจะตรวจเลือดดูว่ามีความเสี่ยงของความเป็นโรคเบาหวานโอกาสจะเกิดเป็นโรคเบาหวานหรือว่าไขมันในเลือดสูงไหม
ค่ะ คุณหมอคะอย่างเวลาเราไปตรวจสุขภาพทั่วๆไปที่เราไปตรวจกันแบบประจำปีอย่างเงี้ยเป็นตรวจพื้นฐานเนี่ย
ครับ
เราพอจะทราบความเสี่ยงได้ไหมคะ
ได้ครับพอได้ระดับหนึ่งเลย
อืม
นะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยเกณฑ์มันจะมีเกณฑ์ซึ่งต่างๆกันไปนะครับอายุเท่านี้เราจะเริ่มตรวจน้ำตาลอายุเท่านี้เราจะเริ่มตรวจไขมัน
อื มค่ะ
นะครับซึ่ง
ค่ะ
ส่วนใหญ่คำแนะนำก็จะบอกว่าถ้าในครอบครัวมีความเสี่ยงของโรคเหล่านี้เราอาจจะให้ตรวจได้เร็วขึ้นนะครับซึ่งก็จะพอบอกได้ระดับหนึ่งร่วมกับประวัติที่เราถามกับ
อืม
คนคนนั้นว่าเขามีความเสี่ยงมากน้อยขนาดไหนก็จะพอบอกได้ระดับหนึ่งครับ
ค่ะเราจะต้องแบบเวลาเราไปหาคุณหมอเนี่ยเพื่อที่จะไปตรวจสุขภาพเราต้องบอกคุณหมอไหมคะเพื่อที่จะได้เป็นข้อมูลว่าคุณหมอคะตอนนี้หนิงมี ความเสี่ยงคิดว่ามีความเสี่ยงไหมเพราะว่ามี ผู้ใหญ่เป็นญาติเป็นคุณพ่อเป็น อันนี้ควรจะแจ้งไหมคะเพื่อที่ให้คุณหมอจะได้
เห็นด้วยครับแล้วก็ผมคิดว่าปัจจุบันก็เป็นอย่างนี้ซะส่วนใหญ่แล้วนะครับก็เดินเข้ามาบอกว่าเอ๊ะที่บ้านเรามีคนเป็นโรคหลอดเลือดสมองเรากังวลว่าจะเป็นอันนี้
ค่ะ ค่ะ อ๋
เราอยากจะตรวจอะไรได้บ้าง
อคุณหมอก็จะจัดโปรแกรมในการตรวจให้ลดความเสี่ยงได้
อ่ะ ครับผม ได้ครับ
นะคะอันนี้เป็นความ แนวทางหนึ่งในการป้องกัน
อ่ะ ใช่ครับ
ค่ะแล้วเรื่องการใช้ชีวิตล่ะคะคุณหมอ
เรื่องการใช้ชีวิตก็คงจะต้องเน้นในแง่ของอาหารกับออกกำลังกายครับ
อืมค่ะ
นะครับ
ค่ะอาหารสองอเนี่ยเป็นสิ่งที่เราเรียนรู้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่ว่าเรามักจะทำไม่ค่อยสำเร็จ <laughs> ไม่ค่อยสำเร็จสักเท่าไหร่นะคะคุณหมอ
ก็ พูดง่ายแต่ทำยากครับ ครับ
คุณหมอมีเคล็ดลับไหมคะแบบเอาแบบให้มันเข้ากับวิถีชีวิตของคนปัจจุบันอย่างนี้กันแล้วกันค่ะอย่างเช่นถ้าออกกำลังกายเวลาจะไม่ค่อยมีจะต้องออกกำลังกายกันเท่าไหร่เพื่อที่จะได้ลดความเสี่ยงได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอเคอ่ะเราเริ่มคุยกันเรื่องออกกำลังกายก่อนนะครับ
ค่ะค่ะ
เอาตามคำแนะนำก่อนแล้วกันครับคำแนะนำณปัจจุบันเนี่ยเราเอา
ค่ะ
โดยตัวเลขทั่วๆไปถ้า เราคิดว่าออกกำลังกายประมาณ150นาทีต่อสัปดาห์
อื
นะครับประมาณสัก
ม
ครึ่งชั่วโมงต่อวันประมาณ5วันต่อสัปดาห์นะครับ
ค่ะค่ะ
ออกกำลังกายอาจจะได้ทั้งเดินทั้งวิ่งนะครับ หรือว่าจะว่ายน้ำผมคิดว่าได้หมดหรือว่าแม้แต่สิ่งที่ไปยกน้ำหนักเป็น weight training ก็ทำได้เหมือนกัน
อื
นะครับ
มค่ะ
แล้วก็ ถ้ามีตัวเลขอีกตัวหนึ่งก็คือเขาบอกว่าถ้าเราเป็นลักษณะการออกกำลังกายที่หนักหน่อยแบบใช้แรงเยอะๆเราอาจจะเวลาจาก150นาทีอาจจะเหลือประมาณสัก70นาที75นาทีต่อสัปดาห์อาจจะลดลงมาได้นิดนึงถ้าเราออกหนักหรือเหนื่อยนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ไม่มีตัวเลขบอกชัดว่าจะต้องออก5วันจะต้องออก1วันอะไรเงี้ยไม่มีตัวบอกนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่พอจะมีข้อมูลชัดๆคือออกดีกว่าไม่ออก
อืม
นะครับ
<laughs> ขอให้ออกเถอะจะเท่าไหร่ก็ขอให้ออกอย่านั่งจุมปุ๊กไถ
ครับ
TikTok กันอยู่ทั้งวันนะอันนั้นเสี่ยงแน่นอน
นะครับ ใช่ครับ
<laughs> นะคะแล้วเรื่องอาหารล่ะคะมีอะไรที่ต้องแนะนำเป็นพิเศษไหมคะ
อาหารเนี่ยเอาหลักการก่อน
อืม
หลักการเนี่ยตัวเลข อาหารที่เราแนะนำแล้วก็มักจะมีข้อมูลก็จะเป็นอาหารกลุ่มที่จะเป็น Mediterranean Diet หรืออาหารที่เราเรียกว่า DASH Diet คืออาหารกลุ่มที่ลดเค็มนะครับเพียงแต่ว่าเอาผมปรับเข้ามาให้ง่ายกับ ง่ายขึ้นก็คือว่า ก็เราอาจจะเคยได้ยินขออนุญาตอ้างอิงสสสนะครับเราอาจจะเคยเห็นโฆษณาว่าจานข้าวจานหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
มีโปรตีนอยู่ส่วนหนึ่งมีคาร์โบไฮเดรตส่วนหนึ่งแล้วก็มีผักอยู่2ส่วน
ค่ะ อ่า
ง่ายๆอย่างนั้นก็ได้ครับ
ตามหลักการนะคะที่เขาแนะนำก็ใช้วิธีการนั้นได้เลยรับประทานให้ครบถ้วนทั้ง5หมู่แล้วก็ออกกำลังกายจริงๆเป็นหลักการพื้นฐานมากๆเลยนะคะคุณหมอ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะสามารถปฏิบัติตัวได้แบบนี้หรือเปล่าเพราะว่าถ้าเราไม่ปฏิบัติตัวตอนนี้เราป่วยเนี่ยอันนี้ก็น่าจะส่งผลกระทบมากเลยทีเดียว
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทีนี้วันนี้เราคงจะคุยกันได้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นแต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยากจะมีข้อมูลความรู้เกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคหลอดเลือดสมองมากยิ่งขึ้น 22 ตุลาคมนี้จะมีกิจกรรมใช่ไหมคะคุณหมออยากให้คุณหมอเล่าให้ฟังหน่อยค่ะกิจกรรมมีอะไรบ้าง
ครับผม ครับ ก็เป็นกิจกรรมวันโรคหลอดเลือดสมองของที่ทางศูนย์โรคหลอดเลือดสมองของโรงพยาบาลจุฬาจัดทุกปีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีโปรแกรมเกี่ยวกับ การออกกำลังกายแนะนำยังไงถึงจะป้องกันโรคหลอดเลือดสมองนะครับมีความเสี่ยงอะไรบ้างที่อะไรที่เป็นความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดสมองแล้วก็มีการคัดกรอง นะครับว่า
อืม
มีแต่ละคนหรือคนที่มาร่วมงานมีความเสี่ยงในการเป็นโรคหลอดเลือดสมองมากน้อยขนาดไหนรวมกับอาจจะมี คนที่เป็น โรคหลอดเลือดสมองมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับชีวิต หลังจากเป็นโรคหลอดเลือดสมองเป็นยังไง
โอ้ดีค่ะดีค่ะงานนี้จะจัดขึ้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะวันอังคารที่
ครับ
22 ตุลาคมใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับ
นะคะ 22 ตุลาคม 7:30 นจนถึงเที่ยง
ใช่ครับ
ตั้งแต่เช้าเลยนะคะที่ห้องโถงอเนกประสงค์ชั้น 1 อาคารแพทยพัฒน์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยอันนี้ต้องลงทะเบียนอะไรล่วงหน้าไหมคะ
ก็มีลงทะเบียนครับผมก็มี QR code ครับผม
ค่ะ ค่ะอ๋อที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอ
สามารถลงทะเบียนได้เลย
นะคะที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะคะลงทะเบียนแล้วก็ไปร่วมกิจกรรมกันได้เลยไปหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโรคหลอดเลือดสมองซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากังวลค่ะน่ากลัวแล้วก็เราควรจะต้องตระหนักรู้กับเรื่องนี้เอาไว้คุณหมอคะมีเวลาทิ้งท้ายสัก2
ครับผม
นาทีให้คุณหมอได้ฝากอีกสักครั้งหนึ่งสำหรับ
นะครับ
คุณผู้ชมนะคะในเรื่องของการดูแลสุขภาพเพื่อที่จะได้ห่างไกลจากโรคหลอดเลือดสมองค่ะ
ครับก็ผมคิดว่าโรคหลอดเลือดสมองนะครับก็คือทุกๆคนไม่ได้อยากจะเป็นนะครับเรา ผมคิดว่าณปัจจุบันเรา รับรู้เรียนรู้เกี่ยวกับ โรคกับประจำตัวของเราคนรอบข้างนะครับประเมินความเสี่ยงของตัวเองแล้วก็เริ่มดูแลตัวเองทั้งในแง่ของอาหารออกกำลังกายนะครับหรือว่าถ้าเรามีโรคประจำตัวเราก็ควรจะ ดูแลให้ดีอย่างเช่นความดันเบาหวานไขมันครับเพื่อป้องกันไม่ให้เป็นโรคหลอดเลือดสมองครับ
ค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะกิจกรรมในวันศุกร์ที่ 22 ตุลาคมนี้นะคะที่อาคารแพทยพัฒน์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยวันโรคหลอดเลือดสมองโลกครั้งที่ 16 นะคะวันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะอาจารย์นายแพทย์พงษ์พัฒน์วรสายันนะคะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคหลอดเลือดสมองศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์ด้านโรคหลอดเลือดสมองแห่งโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยขอบพระคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับคุณหญิงครับ
หมดเวลาของเคลียร์คัดชัดเจนค่ะนี่ก็คุณหมอลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดี